สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ก็จะให้ดูคุณลุงได้ออกงานที่แบบเชิญไปงานขาวดำ
มาดูตอนลุงเดินสายทำบุญนะคะ งานขาวดำลุงก็ไปนะคะ
อันนี้ก็ไปที่บุรีรัมย์นะคะ งานขาวดำ
ไปทุกงานนะคะ
แล้วก็ได้มา
งานขาวดำก็ไป
ยายจะย้อนรอยให้ดูตอนคุณลุงทำบุญนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านกับทนาย
แม้ก็ทำบุญในวัด
นะโมตัสสะภะคะวะโต
กฐินลุงก็มา
อันนี้ก็ทำบุญ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
นะคะ วัดบ้านสรศรี
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
ถวายสังฆทาน
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ป้ากับลุงนะคะ พี่นวัดด้วย
อาโหพุทโธคุณพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
จะย้อนรอยให้ดูตอนลุงทำบุญนะคะ
อาโหธัมโมคุณพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเราอาโหสังโฆคุณพระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเราอิมานิมะยังพันเตติจิวรานิสัปริวรานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิติจิวรานิสัปริวรานิปฏิคันหะระตังผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายผ้าไตรจีวรจตุปัจจัยกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับเมื่อรับแล้วขอให้เป็นประโยชน์และขออุทิศให้หลวงตาลันดีศรีลสุโธผู้ล่วงลับไปแล้วถ้าดวงวิญญาณของหลวงตาลันดีศรีลสุโธต้องทุกข์ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์ถ้าถึงสุขแล้วก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุโอเคเลยครับ
ในนามตัวแทนของศูนย์นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับลุงพลป้าแตนมากๆนะครับแล้วก็ทีมงานทุกๆท่านนะครับ ก็เห็นว่าจะเดินทางไปมอบที่อำเภอกันทรลักษณ์ครับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ก็ขอ ให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็อวยพรนะครับให้ทุกท่านนะครับที่มาบริจาคนะครับ ประสบแต่โชคนะครับโชคดีมีชัยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับในนามตัวแทน ของชาวบ้านนะครับ โดยที่แห่งนี้นะครับก็มีผู้อพยพจาก อำเภอสะเดานะครับและอำเภอเกษตรนะครับรวมประมาณสองร้อยสามสิบกว่าท่านนะครับ
ชายแดนประมาณสี่สิบ วันที่สองก็ลงที่สังขะเลยเช่นสอง
ตัวจริงนี่สวยนะป้าสม
เขาประสานไปสองจุดนะคะก็ไม่เข้าใจว่า เขาประสานยังไง
หมดเลยใช่ไหม
เอาเลยครับหมดเลยครับหมดเลยครับ
เอาผมไปวางข้างหน้าก่อนค่อยถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนไหมครับยังไง
มาถึงจุด แล้วนะคะ
ยายเยอะ ยายเดิน
เดินไหน
เขาเขาให้ถ่ายภาพไปครับเขาให้ทำยูทูบเบอร์ไว้ เขาเขาเขาไม่ทำนะกลัวกลัวเขาจะ ครับ อย่าอย่า
เดี๋ยวต้องถามเดี๋ยวกันว่าข้าวกล่องเราจะลงไหม
แล้ว
ข้าวกล่องอะไร
ป้าแตน
เบิ่งให้ย่าอยู่บ่ วางหมอลำองหญิงข่อยก็มาเบิ่งอยู่เด้อปานนั้นนั่นวางองหญิงมาเล่นปีนั่นน่ะ มาเบิ่งอยู่เด้
เอาเหรอเอางั้นก็ลงมา
ที่เมืองของเยอะนะครับอันนี้เป็นศูนย์อพยพที่ใกล้ใกล้ชายแดนที่สุดแล้ว
ข้าวเรา
สองสามห้า
ครับครับอ่ายอดยอดยอดปัจจุบัน
จะไปอุบลเลยเหรอ ไปกันมาอ๋อไปศรีสะเกษเอ้ยหิ้วสองแขนดิจะหิ้วแขนเดียว
มาพอพอเรามา
กี่กี่ถุงน้ำด้วยนะ
กล่องละ
ถุงละยี่สิบ อันนั้นอันนั้นอันนั้นสี่แปดแล้วแปดแล้วถ้าถุงละยี่สิบ อันนี้หนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบแล้วเนี่ยเอา
ยี่สิบ
ถุงละยี่ถุงละยี่สิบกล่อง
แต่นั่นแหละก็ร้อยยี่สิบกล่องแล้วนั่นมันไปหกถุงแล้วก็ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ หกถุงก็ร้อยยี่สิบ
เกินแล้วเกินแล้ว
หมดยังครับ
เอาแล้วบอกว่าจะลงสองร้อยห้าสิบ
เท่าไหร่แล้ว
สองร้อยสามสิบห้า
อันนี้เพิ่งร้อยแปดสิบ
มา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 ลูกมา
เอานับนับ
อันนี้สองร้อย
ไปเช็คอีกทีตรงรถน่ะ
เอาสองร้อยนี่
อยู่อยู่ในรถยามีกี่กี่ถุงครับ
เยอะอยู่
อ่ะเอาไปไปไป
ข้างหน้าใหญ่ไม่ใช่ไหม
จะได้มีส่วนร่วมนะพี่ช่วยหน่อย
ดีครับคุณหนู เท่าไหร่ครับคุณหนูที่ป้าแตนซื้อ ข้าวหนูเท่าไหร่
ตรงนี้มันนับมันคนได้
เจ้าคนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาสองร้อยบาทแค่นี้มันนับไป
เดี๋ยวเขาจะนับให้เอาลงเท่าไหร่บอกมา
สองร้อยห้าสิบค่ะ ไม่ไม่มีแค่ห้าสิบ
สิบแพ็คแล้วครับมันแพ็คละเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่นะ
อ่าเอาเอา
นี่มันสองไหมคะ
แพ็คก็ร้อยยี่สิบ
อยู่ข้างหน้าจะอยู่ตรงนี้
ก็ประมาณนี้ครับแต่เขาก็ไปกระจายต่อกันเลยครับไปกระจายต่อ
ครับยี่ยี่สิบ
ห้าศูนย์
ครับ
ตรงนู้นก็มีอีกห้าศูนย์
เอากี่แพ็คนะ
เอาคนละครึ่งไปเลยแล้วกันยี่สิบห้ายี่สิบห้า เนื้อยี่สิบห้า
ก็จะเป็นผ้าถุงใช่ไหมต่อมา
ผ้าถุง
ผ้าถุงเราลงแล้วผ้าถุงอ่ะ
เอาลงแล้วบอก
ลงในรถแล้ว
โอเคแล้ว
เหลืออะไรที่
นี่จะเหลือจะเหลือ
อ่าแพมเพิร์สใช่ใช่แพมเพิร์ส
มีอะไรไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสมอน
ของพี่อนุวัฒน์ถูกแล้ว
นิดหนึ่งกาว
อยู่ในรถ
พี่ใช้ว่าแค่เปิดสิ
รถคันนี้หมด
แพมเพิร์สค่ะ แพมเพิร์ส ที่เป็นรังของผู้ใหญ่นะที่เป็นรังของผู้ใหญ่
นี่ก็แพมเพิร์สครับ
ที่เป็นรังเนี่ยแยกไว้ใช่ไหม ผู้ใหญ่รัง แต่แม่โคยังมีแค่นั้นเอง
ของผู้ใหญ่จะอยู่รถไทยครับ
ที่เป็นรังนะที่เป็นรังอ่ะ
ไม่เราแบ่งแล้วเราแบ่งแล้ว
คนละรังก็ใช่ไหมนี่อะไร
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
กีฬา อ่า โอเค
เออสบู่ทีพี
สบู่อยู่ไหน เอาลงไปอีก สี่เมื่อกี้เอาลงไปสาม
หลังกระบะ
แปด
กระบะลุงใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยเปิดเปิดกระบะท้ายรถรถลุงด้วย เนี่ยท้ายรถลุงน่ะ
เดี๋ยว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 
แล้วถูกแล้ว
เอาไปหมดเลยจ้า ใช่ใช่ ของที่รถตู้กับของรถพี่นวัดเป็นของจุดเดียวกัน
โอเคเอาไป
ของไอ้ เมื่อนาคันเดียวจุดเดียว
อย่าให้เห็นป้ายนะอย่าให้เห็นป้ายนะ เดี๋ยวอย่าให้เห็นป้าย
สบู่ทีพีไปยัง
ล้างสบู่
แล้วก็เสื้อไม่น้อย
อันนี้เสื้อไม่อ้วน
แบ่งแบ่งสองของชุดใช่ไหม
แบ่งแล้วครับแบ่งแล้วครับแบ่งแล้วครับ
ยายจันคุณลุงพ้นเรื่อง ลุงพ้น ลุงพ้น
ไปถ่ายรูปก่อนไหมส่งมอบก่อน
ไปส่งมอบเลย
ไปส่งมอบไปส่งมอบก่อน
ลูกทุ่งสมัยเก่านี่แหละ เออ นี่แหละไปส่งมอบของ
เดี๋ยวหยิบของมาใส่มือเราหน่อย ส่งมอบ
ไป โอ้ลุงแม่นะ
เราเห็นไม่หมดเพราะพี่เขายืนตรงนี้
ถือถือด้วยพี่ถือ